สวัสดีค่ะทุกคน โอเค วันนี้นะคะ episode นี้ขวัญจะมาสอนเกี่ยวกับการ planking นะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาสอนท่า planking ที่ทำให้เราบาดเจ็บน้อยที่สุดนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ขวัญย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายให้ เร็ว หรือว่าเยอะนะคะ แต่เราจะเน้นการออกกำลังกายที่ หนึ่ง ท่าถูกต้อง เพราะเมื่อท่าถูกต้องแล้วเนี่ยเราจะ ได้ออกกำลังกายในส่วนที่เราต้องการออกจริงๆ และที่สำคัญเมื่อท่าถูกต้องแล้วเนี่ยแทนที่เราจะได้ออกกำลังกายแค่ส่วนเดียวอย่างเช่นแขนขาหรือว่าหน้าท้อง เราได้ออกกำลังกายทั้งส่วนก็คือ whole body ของเราเลยนะคะสองก็คือว่าเมื่อคุณออกกำลังกายในท่าถูกต้องแล้วเนี่ยคุณจะบาดเจ็บน้อยมาก และมีอาการปวดตึงน้อยมากๆนะคะ นั่นคือสิ่งที่ขวัญเน้นย้ำอยู่เสมอ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำ planking ที่ถูกต้องกันค่ะ โอเค planking นะคะ เราก็จะมีการวางมืออยู่ประมาณ สอง แบบ หลักๆ หรือ สาม แบบก็แล้วแต่นะคะ ก็คือแบบแรกก็คือ high plank ก็คือจะใช้ข้อมือ แบบนี้เนี่ย สิ่งที่ควรระวังก็คือคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าใช้ข้อมือในการทำงานในชีวิตประจำวันเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความ sensitive มากเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นขวัญก็จะไม่แนะนำให้ทำ high plank นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ low plank แบบนี้เลยก็คือการวางข้อศอกไว้นะคะ เอ่อคุณจะวางอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่ขวัญแนะนำให้เป็นอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันจะได้มีการ engage ไปที่นิ้วมือทุกๆนิ้วของเราด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ระวังในการทำ high plank แล้วก็ low plank ก็คือการปวดตึงคอบ่าไหล่ เพราะว่าอะไร สังเกตไหมคะ เวลาที่เราลงอย่างนี้ ถ้าคนปวดตึงคอบ่าไหล่ คอบ่าไหล่จะขึ้นมาหัวทันทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราทำนะคะ ดึงไหล่ให้ออกห่างจากใบหูมากที่สุดนะคะทุกคน โอเค เรามาดูวิธีการดึงไหล่ให้ห่างจากใบหูก่อนก่อนนะคะ นี่ขั้นแรกก็คือวางไปเลยนะคะ ลองสังเกตตัวเองว่าหัวไหล่มันขึ้นมาหาหูอย่างนี้หรือเปล่านะ เออ ถ้ามันขึ้นมาก็ดึงออกเลย ดึงลง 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 หนึ่งก็คือ ดันไหล่ลงนะคะ สองก็คือเราจะดันด้านหลังบนของเรา บริเวณนี้ขึ้นมา เหมือนเวลาที่เราแบบ ดันมือขึ้นไปอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ดันมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ หน้าอกของเราจะตกมา ดันหน้าอกของเราขึ้นไปปึ๊บ ที่สำคัญนะคะ คอ เราจะไม่เงยหน้าขึ้นมาอย่างนี้ เพราะมันจะไปที่คอด้านล่างของเราทันทีนะคะ ก้มหน้ามองปลายแมทที่อยู่ด้านหน้านะคะ หรือระหว่างข้อมือของเรานะคะ ดันไหล่ให้ห่างจากใบหู แล้วก็ค่อยๆเตะขาออกไปทีละข้าง เกร็งหน้าท้องนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของแพลงก็คือ ก้นเราจะไม่โด่งอย่างนี้ หรือว่าจะไม่ตกอย่างนี้นะคะ ดึงก้นขึ้นมาเลย แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ แล้วเราจะดันขาไปด้านหลัง แค่นี้ ปึ๊บ ถ้าก้นโด่ง กดลงมา แล้วม้วนกระดูกนิดนึงค่ะ มันจะมีการ engage ท้องน้อยของเรา ก็ถ้าเราทำที่ถูกต้องนะคะ สิบ วิ ยี่สิบ วิ เราก็ engage ได้ทั้ง whole body แล้วนะคะ ขวัญแนะนำให้ทำท่า plank นะคะ ประมาณ มาแล้วทุกคน ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เซตก็ได้ค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าตึงคอบ่าไหล่นะคะ ให้เราดึงไหล่ออกห่างจากใบหูให้เยอะที่สุด แล้วก็ไม่ต้องทำนานนะคะ ทุกคน เกร็งหน้าท้องของเราไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกัน